เจ็ดสีอันนี้ไป
กูไม่ค่อยได้ใช้ไอ้เหี้ย ต่อคอมโบ
ให้ยามคับขัน
มันมีของใหม่มา มันมีของใหม่มาช่วยแล้ว
เปิดจริงเดี๋ยวกูเป่าเสียงก่อน
ปิดเลยก็ได้นะ
เปิดนิดหน่อย เล้าใจเล้าใจ
กูน่าจะพังละ
โอ้ปืนมึงซ่อมเลย ไว้ยิงน้องเนี่ย
ยิง3ครั้งซ่อม3ที อาจจะไม่เกินจริง เกิน 3
มึงกลับพาเด็กกูกลับหัวไอ้เหี้ย
โอ้โหเอาจริงดิ
รีเดียว ผมอยู่มีใบเดียว
เอาดิ กูได้6
โอเคแม่งเจ็ดกูเริ่มก่อนแต่รับเป็นการ ต่างกันแต้มเดียว
เซนไคเซอร์ไม่ใช่
เบทันบอก
ไลแอคชั่น
เป็นไคเจอร์
พัฒนดอไดคูเปอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบจบเธอเลย
เหนื่อยทำไม
ของกู
ดอ ไลมาจีนจวนเอง
ปืนกระจอก
กระจอก
ขอคุกชิวหน่อย
ข้างๆก็มีนะ
เอาละ8,000แวน
ปล่อยเข้ามาเลย
ดอทิกเกอร์
แต่ไม่เจ๊กแต่สกูเปอร์มาทำที่อะไรสองตัว
จบเดือนนี้
เส้นดอ ได้เพชรนั่นเอง 15,000 ตีแวน
ไม่กดเทคเหรอ
15,000อ๋อลืมเทคเลยไม่เป็นไร มาครับ
นี่พี่ What the fuck
โอ้ยเบียวไม่เจอ
มาคุโนะอุนกี
เป็นทุกอย่างยกเว้นคลิปการ์ด <laughs> ไป
15,000ตีแวนเลย เวทนันเด้
คิวทิกเกอร์
เติร์น
ต่อ9,000แวน
ได้เข้าเจอ
รอเอาแวน
แล้วไม่เช็ค
จบเชิญ อันนี้เรื่องจริงไหมครับ
ก็เถอะ
แคนฟอยไม่ค่อยชอบพีจี
มันคุมกันเหมือนกู ลำตั้งนาน
แล้วมาเจสยิ่งไม่ชอบพีจีเป็นใหญ่
เชื่อครับผมเชื่อ บาสหนึ่งโซ เปิด7หา3
หาบัตเตอร์
หานั่นแหละ
หารัก
รักแล้ว
รักแท้แท้
รักแท้
กี่
รักแท้แพ้150
What the fuck
รักแท้แต่สัตว์เพื่อนด้วยเกรดสี
เกรดสี่กู
20,000มึงถึงใคร
เมื่อกี้มีเกรดสีเป็นที่พึ่ง
ทางใจ
43,000 2คีตีแวน
พีจี ทิ้งเกรดสี่
ดอเอาข้างตัว ทิฟันโน 20,000 30,000 2 คริ
30,000
2 คริ
ไปเลยดอทิกเกอร์เอาอันเป็น
ผ่านเทิร์น
แลนดอ
โอ้ยเกเกเก
ไลเกต3เซนไคเซอร์ฟอร์ทู ไม่ใช่
Excel 2 เอ้ยไม่ใช่
ทู
Excel 4 Tech ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ไปให้หมดเลย Strike Generation
แม่งไป กันหมดแล้ว
ฮะ
หลอนกันหมดแล้ว
เออ
<laughs> เป็นทุกอย่างจะเป็นโปรเทคทู
เลิกไปไหนอะ
หาอะไร
มึงไปไหน อ๋อ
เพลย์ลิสต์มึงแปลกๆนะ เอ๊ะอันเนี้ย
เจอกูยึดตูดแน่ ในห้องอีกคนนอกห้องเจอเกย์ ในห้องปกติ นอกห้องเป็นเกย์ กูเอง
ขยับลงมา ขอ
กระโดดได้คอสอง คอสองคอสาม
คนส อ่ะ จุด 15,000แบท
ปล่อยเลย
พ่อหนุ่มจุลสุดหล่อที่
จูรัน โซชาสาม
ปล่อยนะ
ได้มาดิ ชี้
คิวแวนพลังข้าง โนทิเกต
ไทแวน หน่วงเลย ตอนนี้เจอหน่วง
ตีเลีย
เท่าไหร่
นี่นะ12,000 20,000 27,000
เอาไปเถอะเฮีย
ไปจบเทิร์นไดเซคเซอร์
เขาเดินดอก เกียร์ตัวพ่อ ฟ้าถึงโซหนึ่ง เฮ้ยโซหมด
ไม่เปลี่ยนร่างสักที
กด7หา3
ใช่ไหม
ไม่เจอตัวหนึ่งใต้สุด
ถ้าคุณไม่เจอคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับครับครับ เกาหัวเลยกู
เขียนเลย
ลง เลส2ตัวบวก20,000ตัวบวกพลังกูมาแล้ว ลุกขึ้นมาเป็นเกียร์3
<laughs>
43,000ละ ขอให้5,000เฮีย เปเติล
ไม่เด็ก
51,000 หนึ่งคี สองได้ เดี๋ยวร่างยุติธรรมกูจะเกิดขึ้น
เท่าไหร่นะ พีจีดีกว่า
51,000
พีจี
กูพูด51,000ไม่ฟังกูสักคำหนีหมาจริงๆ
ทิ้งจุดละ ได้เช็คดิ
กุ้งเต้นกูอยู่ไหน ฮิว พลังออนนี้ คี
อย่าลืมนะแวนไม่ถึงแวนขาด5,000
บูทนับบูทไอ้เหี้ย
เออลืม
พลังให้ตรงนี้ คีให้นี้
คีย์ล่ะ
เธอบอกไม่แฟร์ผมเลยไม่แคร์บอกยุติธรรม การแค่เมา อะไรเธอต้องเสียใจ ออเรียแถวหน้าบวกหมื่น
ไม่มีฝั่งนี้ ต่อมาบอก10,000ออกมา
43,000เอ้ย3343ตีแวนสองได้
ปล่อยมาสองดาว
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า หมื่น 20,000 30,000ตอนแรกหมื่น ติ๊กเกอร์20,000 30,000นี่40,000 40,000สองคีตีแวน
40,000
เนี่ย30,000ดิ30,000เพราะว่าพลังให้ตรงนี้
32,000โอเค
43,000ตีแวน
ปล่อยมา
บาสหนึ่งลูกแม่งเลย
มันได้มา
ปล่อยเหรอ
เออ
คีแวนเออไม่ต้องหรอก คีแวน พลังให้ตรงนี้ โน
บุกมาจี มาจีสองใบเลย
18,000 28,000
33,000
40,000 40,000สองคี
พีจี
เสพมึงเอาไว้ประดับเหรอ
ไม่เนี่ยคิดดูก่อน เออว่า
มึงเสพมึงเอาไว้ประดับเหรอ
<laughs> เรื่องหนึ่งขอดับโซ่ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
12 12ใบดิ13ที่อะไร
ไม่พีจี
จบเทิร์น
ไลท์เซนไคเซอร์
กุ้งเต้นต้องเต้น นี่จะมีแค่เรา ก็แค่เมา เธอจะมี แล้วก็เสียใจ เสียใจเกิดแล้วมึงก็โดน
ไต
เคยไปแล้วไปก็มาทน แล้วใช้ไม้ไว้ให้เราไปไปไป
กดสกิลแวน
ไม่ไรเกิดไปไปไป ไฟขึ้นมาแล้วมึงก็วน ไปที่คนก็มาให้กูจะลงกูก็วน
คอ
กูมาแต่ครั้งมึงก็เทเทเท
ทิ้ง นั่นนะนับโซน
นับโซ่ดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เกินด้วย
วันนี้เรามีแค่เรา อยากจากการแค่เมา
สอง แบบนั้น12,000 12,000 22,000ตีเนี่ย
สองสองอ่ะแป๊บนึงนะดี ปล่อยเลย เนี่ย
15,000แวนมึงคาตบาทเดี๋ยวก็ลบหายกู
เอ้ย
ไอ้เคี้ยไม่ได้ด้วยว่า
ไม่ทันแล้วรันเทคแล้ว ก็คอตัวอื่นดิมันต้องคอยรีบไอ้บูนี่ก็ได้นี่ก็คอตัวอื่นดิ
เออ ไม่ตอนแรกกูลืมไปกูไม่มีเซอร์เคิลตรงนี้
ก็มึงไม่รีบติดตรงนี้
ไม่คือไก่นี่ไงบูตรงนี้ให้ง่ายแดมก่อนแล้วค่อยอันนี้ต่อ สรุปได้คอแบบนี้เฉย เอาจุรันไป ตัวหนึ่งบวก15,000 30,000
30,000เนาะ พีจีแล้วกัน พีจี
เอาจุรัน
อ้อมไปเอาขนมจากตรงไหนมาอีกเนี่ย
ฮะ
ขนมจากตรงไหนเนี่ย
ขนมไหน
อ๋อไอ้ที่อะไร
กูแค่อยากรู้ว่าคืออะไร กูก็ไปชื่อของ มึงถ่ายคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอสัตว์โคตรอายเลย
อะไรมันเข้าคลิปเนี่ย
ไอ้ขนมไหน
เงิน14,000 24,000แวน
ปล่อยแล้วครับพี่ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ขอกาดดีกว่าเดี๋ยวเอ๊ะจะปล่อยเท่าไหร่นะ24,000
24,000
28ปล่อย
สองขีด
โหบัตรแบ็คกูออก2ใบเฮีย
โอ้ จบเชิญ
เข้าเทิร์นดอก ไรได้หนู
เออแป๊บนึงกลับละ
เอ้ย
<laughs> กาออนกู
ร่างอะไรครับเนี่ยมึงเคยเห็น
ล่ากาออนครับผม
ให้ผมสั่งซื้อมา
อ่ะ
แชมป์
เออใช่
พี่โบอ่ะ บัตรแบ็คดีกว่า
อะไรวะ นี่คืออะไร
กูก็ไม่รู้อ่ะ ห่วง
กี่บาทวะ
10
เอ้ยโอ้ยกูเครียดเลย ไม่ต้อง เอา อะไรมึงเนี่ย
ครับ
เช็คบวกหมื่น
ไม่เอา กูกะจำไรเต็มที่เลย
ทำได้ใครเกียร์ละ
บัตรแรกมาสองใบเลยนะ
33
บัตรแบ็ก
43 53 61,000 2 คิ
บัตรแรก
61,000 1 2 3 30,000
47,000
47,000เท่าไหร่นะ
51,000
7 57,000 62,000
12,000ได้เดียวเข้ากู61,000
น่ะ 62,000ตอนนี้อีก20,000เอ้ยอีก15,000
อ่า
73,000
78,000ดิ
เออ
78,000กู61,000ขอสองได้ ก็ได้เดียวดิ68,000กูได้เดียวเอ้ยเจ็บ
78,000
อ๋อสองเอ้ยสองได้นี่หว่าเออกูตกเลขไว้เฮียช่วงนี้
เป็นไร
20,000
เก็บ
สาม30,000ตีแมนสองคิ
32,000
20,000 28,000ตีแมนหนึ่งคิ
28
ไม่ไหวครับ
เข้า20,000เลยอะ
ยืนเสร็จไว้อะพ่อมึงถามเหรอ ดูร้านมึง
เก็บไว้เล่น <laughs> เก็บไว้เล่น
เก็บไว้ยืน ยืนเป็นทรงเครื่องเลยไอ้เหี้ยจบเลย
<laughs> ยิ่งกว่าพระเครื่องอีก
เป็นกูเสร็จแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้
กูไม่เสพไง
หน้าทางนู้นทำไมมึงเห็นตัวเหี้ยอะไรตรงนั้นวะ
กูไม่ได้จะเอาไว้ให้มันสักหน่อย
เอาเสื่อมดิ
เราต้องเล่นนอกกรอบเว้ย
เหมือนของมึงกูไม่แคร์ เออมึงทำไงวะกล่อง ร้อยปอนด์ร้อยปอนด์
ไอ้ปวด
ร้อยปอนด์
สไตล์เจเนเรชั่น
แล้วก็สลับแพ็กเกจกล่องเป็นหนึ่งกล่อง
ก่อนจะแพ็กเกจ เดี๋ยวกูค่อยฝากทำ จะฝากทำซะหน่อยเดี๋ยวกูซื้อรับปอนให้ เอาป่ะ
กล่องลายอะไร
นั่นแหละเดี๋ยวกูให้กล่องเนี่ย ซื้อรับปอนให้
คอ
เอาป่ะหรือไง
ไม่รู้อ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
เราต้องเล่นนอกกรอบเว้ย
นี่ก็นอกกรอบเกิน
กรอบเลยแหละ
กรอบกรอบกรุบกรอบเลยเฮีย
คุบกลับเลยอ่ะ
ไม่กูไม่กรุบกลับเลยกูไม่สนุกเลย
ก็สกิลแวน
แฟนมันเมื่อตีไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้ด้านล่าง
มึงซื้อมาจากไหนนะแล้วสุ่มได้
อะไร
ของกูเว้ย
อ๋อ
ใคร เออ มันสุ่มได้ แล้วก็ให้กูเลยนั่นแหละ
เป็นไคโอ
กาจุรันกา
จูรอน เป็นไคโอ รูมาจิน
เดี๋ยวมันจะเป็น จุรันมาจีน
ก็สกิลแวน
เซนเรียวคุเซนไคโอ
ไม่เติมสักที
ตังไม่มีเฮียเฮ้ย
<laughs>
ลอยหลอลอยหลอ
เซนไคโอ
มึงกด skill มึงตายอ่ะกด skill มึงแพ้อ่ะ กด
ขยับขึ้นมา
skill มึงแพ้
เซน
28,000แวน
28
เซนไคโอ จูรันมาจิน
33
เซนไคโอบูกาออน
15,000แวนหนึ่งบาท
มึงตายนะมึงไม่มีแดมนะ ลืมเลยเปล่า โอ้ my god โอ้แผนฉลาดมากโซบาสเคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง
เอ้ยแป๊บนึงโซบาไอ้เฮียนี้ไม่ได้ เว้ยกูกลับมาร่างเดิมไม่ได้ เฮ้ยโซบา
ตัวเริ่มไปก็ได้ก็ไม่ซีเรียสไง
น่ะ
เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง skill run ต่อ เอ้ยอย่าลืมจั่วการ์ดก่อน เทคมัน run เหมือนกันเทคอันนี้จะขึ้นก่อนจุรัน
นี่
อาเซไกโอจุรันจะอ้อน
จุรันกาออน
ก็เลย สับกองได้หำ
แล้ว
ผมสับฮะ
ไอ้ห่าเล่น เล่นห้าอย่างสุดสึกจบเขาอยู่ไม่ได้
น่าจะจบได้
30,000ขาดไหม
30,000เนาะ 40,000 43,000 53,000
53,000อืม
พอทำได้
ขาดได้ ไม่มี trigger อยู่แล้วในกองอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยกูให้ซะเยอะเลย
วูสตีแวน
เท่าไหร่
1 2 3 4
กูน่าจะแพ้เขาแล้ว
20,000นี่นะ20,000 33,000 33,000 41,000 43,000
43เสร็จ ลุ้นวัดนู้นอ่ะ กูดูอนาคต ปล่อย กูไม่เปลี่ยนอนาคตด้วยไปนอกฮิว
จบเทิร์น
กูไม่ได้เปลี่ยนเฮียอะไรกูดูหัวกองแต่กูว่าวางเหมือนเดิม เนี่ยดูว่าเหลี่ยม
คุณปล่อยผมเลทนะ
วางไว้ประดับประดา
ประดับบารมีเหรอ
แน่นอน บาสแถวหน้าบวกหมื่น กูว่ากูแพ้ว่ะ
แพ้อะไรเกมนำจะตาย
กูเกมรับ3 2 3 3 3 4 3 4 3ตีแวน ต้องแห่หมดมือ4 3
G3
ยืนไอ้โฟเทคทูหนาๆเนี่ยยืมแม่หมามึงถามวะ
1 2 3
เสียบไปเลยเหี้ยเครียดอะไรวะเหี้ยเสียบไป
33,000 47,000เท่าไหร่นะ
4 เป็น 3
47,000
ไหนเดียวเฮา
47,000 57,000ขอ2ได้
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยเปิด753
สรุปไม่เจอเหมือนกัน
เจอดิเต็มเลย ตัวละประโยชน์มือมีกี่ใบโอ้น้อย5ใบ
ใช่
ไลท์แบบนี้ กูจำเป็นไลน์ไลเนอร์ยังดีสักกว่า ทิ้ง
<laughs>
คอร์สออเรีย ตัวเองบวกหมื่น 2 3 3 3 4 3 4 3 5 1ตีแวน1ได้
อินเตอร์เซป
มึงมองอะไรตรงนี้ โคตรมิดเลยขอดูหน่อย
<laughs> 1 2 3 4 5
4 5 6 77,000มิดเลยไอสัตว์
6 <laughs>
ชี้ ตกไอ้นี่หมดเลย ตกเนี่ย
ไปเอาลูกเต๋าไป
โคตรหนา
กูแพ้ได้นะ
23 3 3 4 1เสร็จไม่ได้ แต่เจ็ดเก้า
มึงเหี้ยไอ้ขาด เอ้ยจบคลิปเลยว่ะเพื่อนผมไม่เติมของใหม่อ่ะไม่สนุกเลย
ไอสัตว์เอาตังค์มาดิ